วันนี้เราก็มาดูเรื่องของเอ่อการเก็บลูกปูนนะครับเพราะว่าเพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกแล้วครับว่าในเรื่องของการพังถล่มของอาคารสตงเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสงสัยหลายประเด็นด้วยกันนะครับในเรื่องของวัสดุเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล็กไปแล้วนะครับแต่ว่าเหล็กเนี่ยก็นำไปทดสอบเรียบร้อยตอนนี้
พี่ขยับ
ในส่วนของเรื่องปูนเนี่ยก็เป็นข้อสงสัย ประการหนึ่งเช่นเดียวกันว่าปูนเนี่ยมันมีคุณภาพ ได้แก่กำลังรับหนักของตัวปูนเนี่ยได้มาตรฐานที่เขาทำการออกแบบไว้หรือไม่นะครับ ประเด็นตรงนี้ที่ผมอยากจะสื่อก็คือว่ามันมีมันมีกระแสออกไปว่ามันมีการเก็บลูกปูนนะครับทีนี้ในหลักทางวิศวกรรมเนี่ย ในการเก็บลูกปูนเนี่ยหรือการเก็บตัวอย่างลูกปูนเนี่ย มันต้องกระจายสุ่มเก็บตามตำแหน่งต่างๆแล้วก็ต้องใช้หลักทางสถิติ ก็คือแปลว่าเราต้องมีมีค่าน้อยค่าต่ำสุด ค่าสูงสุดค่าเฉลี่ย แล้วก็มีการกำหนด mark จุดที่จะเก็บต่างๆให้มันให้มันมีความครอบคลุม นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าการเก็บลูกปูนเนี่ยมันก็ต้องใช้ ชิ้นส่วนโครงสร้างที่เหลืออยู่ที่ยังมีความสมบูรณ์อยู่แต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่ามันมีบางส่วนที่มันแตกสลายไป ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันใช้วิธีการการเก็บลูกปูนไปทดสอบเนี่ยมันก็อาจจะทำไม่ได้โดยตรง แต่ว่าในทางวิศวกรรมในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็มีวิธีการอื่น นะครับเช่นเราเรียกว่าวิธีทางเดี๋ยวเพโทรกราฟิก หรือว่าวิธีการเก็บผงปูนไปวิเคราะห์ ส่วนผสมทางเคมีแล้วก็ดูเรื่องของปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างตัวน้ำกับตัวซีเมนต์ว่ามันเกิดสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนตัวนี้ก็พอที่จะ มาบอกบอกรายละเอียด ว่าคุณภาพปูนแต่ว่ามันเป็นการบอกรายละเอียดในเชิงในเชิงเปรียบเทียบได้เท่านั้นเองว่าเทียบกับชิ้นส่วนที่สมบูรณ์เนี่ย นะครับรายละเอียดของคุณสมบัติทางเคมี เนื้อโลหะต่างๆเนื้อธาตุต่างๆที่อยู่ในปูนเนี่ยมันมีการเปรียบเทียบกันแล้วกับตัวที่มันมีความเสียหายอย่างอย่างรุนแรงเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นในเบื้องต้นก่อนครับวันนี้เราก็ได้เจอกับ ทางตัวแทนกรมโยธาธิการและผังเมืองนะซึ่งเขาก็มีหน้าที่ในการมาเก็บ ลูกปูนตรงนี้ไปทดสอบก็ให้คำแนะนำของเขาไปเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะทาง คุณชูเลิศนะเป็นอุปนายกสมาคมโครงสร้างก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
คือลักษณะของการเก็บตัวอย่างของเคสที่เป็นอาคารพิบัติเนี่ยมันจะต้องเก็บให้ทั่วครบทุกจุดไม่ใช่เฉพาะส่วนที่สภาพดีส่วนที่สภาพไม่ดีเนี่ยก็จำเป็นยิ่งจำเป็นจะต้องอ่าเก็บ เอาไปเพราะว่าส่วนที่สภาพไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวตั้งต้นหรือเป็นสาเหตุสำคัญ อ่าประเด็นของการที่ตัวที่สภาพไม่ดีที่จะเก็บไปเนี่ยเราสามารถเก็บโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีสภาพที่สมบูรณ์ก็สามารถที่จะไปตรวจสอบดูได้นะครับว่าสภาพที่ไม่สมบูรณ์ตัวนี้มันมีอ่า correlation เป็นยังไงมันมีการอ่าสภาพ มีความครบถ้วนสมบูรณ์หรือตัวอ่าเคมีส่วนประกอบทางเคมีต่างๆเนี่ยมัน ถูกต้องตรงตามที่ควรจะเป็นหรือไม่ซึ่งลักษณะแบบนี้จริงๆเราสามารถที่จะ พิสูจได้โดยการที่ไปเปรียบเทียบกับสภาพตัวอย่างที่ดี ที่อาจจะให้ทางแพลนที่เป็นคนผลิต คอนกรีตเนี่ยเป็นคนทำขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็สามารถเปรียบเทียบ ตัวอย่างที่สมบูรณ์กับตัวอย่างที่อยู่หน้างานจริงได้นะครับ พวกนี้มันเป็นส่วนที่สามารถที่จะเอามาใช้ประกอบในการพิจารณาถึงสาเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะครับ ประเด็นต่างๆ เรื่องพวกนี้ผมคิดว่ามันควรจะต้องมีตัวอย่างที่มากเพียงพอ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าเราไม่เก็บให้มากเพียงพอแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเก็บตัวอย่างได้อีกเลยนะครับ ถ้ามันผ่านไปแล้วนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ ผม เป็นห่วงในประเด็นตรงนี้ แล้วก็อยากจะให้มีการเก็บตัวอย่างเพิ่มขึ้น บางทีเราอาจจะต้องชะลอในส่วนของการช่วย ร่างของผู้เสียชีวิตลงไปอีกสักหน่อยนึง เพื่อที่จะเน้นเก็บพวกซากตัวอย่างที่อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญในการบ่งชี้ของสาเหตุของการพังถล่มของตึกสตงนี้นะครับ ประเด็นนี้ก็อยากฝากเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ฝากถึงผู้ว่าชัชชาติด้วยครับ
ผมผมผมนิดนึงฮะผมผมผมขออนุญาตยืนยันว่าตอนนี้เราเรายังไม่รู้นะว่าผลทดสอบปูนเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่าเรายังตอบไม่ได้นะแต่ว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ข้อแนะนำว่าเอ่อเก็บยังไงแล้วก็ทดสอบแบบไหนแต่ว่าผลจะเป็นยังไงเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าผมผมก็เข้าใจที่หน้างานว่ามันยังมีเรื่องของการที่ต้องไปไปเก็บร่างของผู้เสียชีวิตอยู่แต่ว่าก็ขอให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยได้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 ชั่งน้ำหนัก
เดี๋ยวพี่ต้องอยู่ตรงกลาง
นะครับว่าในเรื่องของเราก็ต้องอยากได้ ข้อสรุปที่เกี่ยวกับปูนเนี่ยที่ที่มันเป็นข้อที่พิสูจน์ได้อย่างชัดเจนจะได้ไม่มีข้อโต้แย้งอันนี้ก็ก็คือเป็นเรื่องที่เราก็อยากจะให้มันมีความชัดเจนในทางวิศวกรรมแต่เราก็เข้าใจดีครับว่าเรื่องของการที่ต้องพยายามค้นหาร่างเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากเพราะว่าญาติผู้เสียชีวิตต่างก็รอคอยที่จะได้ญาติร่างกลับไปนะครับ
อาจารย์ค่ะมันมีอาจารย์วิศวะโครงสร้างของมอเกษตรที่เข้าไปร่วมเก็บตัวอย่างค่ะเขาบอกว่าตอนแรกดูดูอะค่ะมันก็เหมือนว่ามันก็คือต้องเก็บให้ให้ให้ครอบคลุมแต่ว่าพอไปที่หน้างานแล้วเขาเขาเขาแจ้งว่าอ่าบางจุดเนี่ยมันเป็นสถานที่แบบยืนไม่ได้หรือว่าการเก็บเนี่ยคือเขาต้องใช้สภาพสมบูรณ์อย่างน้อยสามชิ้นเพื่อไปเก็บตรวจบางอันเก็บไปแล้วข้างในมันมีรอยร้าวมันไม่สามารถพิสูจน์ได้อันนี้เราเราก็คือแจ้งว่ามันก็ควรที่จะต้องเก็บอะไรที่ไม่
ยังไงก็ต้องเก็บ
คือคือคือลักษณะของการเก็บอะครับคำว่าครอบคลุมเนี่ยมันแปลว่าตามตำแหน่งต่างๆมันแปลว่าในแผงต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีหลายแผงตามแผงต่างๆตามด้านหน้าด้านหลังตามระดับความสูงต่างๆเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าในขั้นตอนของการที่เขาทำงาน
สลับตำแหน่งนิดหนึ่ง
ในในขั้นตอนที่เขาทำงานหรือว่าในเรื่องของการเทคอนกรีตเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีรอยต่อเกิดขึ้น แล้วตรงรอยต่อบางทีเนี่ยมันมีน้ำไปอยู่เยอะมันก็อาจจะมีผลต่อในเรื่องของกำลังน้ำหนักงั้นผมถึงบอกว่าเราต้องเก็บตำแหน่งที่ไม่ใช่รอยต่อเก็บตำแหน่งที่เป็นรอยต่อแล้วก็เก็บกระจาย ตลอดทั้งความยาวของแผงตลอดไปถึงความสูงทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เรามีมีหลักฐานข้อมูลชัดเจนแล้วมันมันมันไม่ใช่ว่าตรงไหนที่ไม่สมบูรณ์เราเก็บไม่ได้เราก็เก็บได้แต่ว่าเราทดสอบอีกแบบนึง มันมันมีวิธีการทดสอบในทั้งในเชิงเปรียบเทียบแล้วก็อาจจะถ้าจำเป็นอาจจะต้องส่งไปทางห้องห้องแลบของทางต่างประเทศหรือว่าเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านวัสดุจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาก็จะทำให้มันดูแล้วก็จะทำให้การทำงานตรงนี้มันดูมีความน่าเชื่อถือ ในการที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงครับ
อาจารย์ครับแล้วขออนุญาตนิดนึง และไอโม่ที่ว่านี้เขาคือใครครับเป็นใครและเขาเข้ามากำหนดกฎเกณฑ์ในการเจาะการทุบอะไรยังไงพฤติการเขาเป็นยังไงอย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตกันนะครับ
ผมว่าอันนี้เราเราในเชิงวิศวกรรมเป็นหลัก นะครับตรงตรงนั้นเนี่ยมันมันอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อ
การสื่อสาร
การเอ่อเรียกว่าการคาดคะเนหรือการคาดการณ์อะไรซึ่งมันอาจจะพูด ไม่ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าในแง่ที่เป็นทางวิศวกรรมผมว่าสมาคมของเราเนี่ยเราเราให้องค์ความรู้ทางด้านนี้ได้ครับครับ
อาจารย์ครับแล้วเท่าที่ไปพูดคุยกับทีมที่เก็บหลักฐานครับคือที่ผ่านมาเราไม่ได้เก็บทั่วเหรอครับหรือว่า เก็บแค่บางจุดที่แข็งแรงเท่านั้นที่เท่าที่ไปพูดคุยมาครับ
คือตอนนี้เขาเพิ่งเก็บเมื่อวานเนาะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยในเมื่อมันเพิ่งเก็บเมื่อวานแล้วก็มันจะมีกระบวนการที่เรียกว่าเอ่อไปแยก ตรงส่วนที่เก็บไปแล้วเพราะนั้นเนี่ยทางทางเราก็จะต้องรีบสื่อสารออกมาให้เขาได้ตระหนัก
มองกล้อง
ให้
เขาเขาเก็บเก็บมาก่อนหน้านี้สักพักแล้ว
ให้ อ่าให้ให้เขาได้ตระหนักถึงถึงประเด็นเหล่านี้ด้วยนะครับว่าเรื่องของการเก็บให้ครอบคลุมต่างๆนานาซึ่งผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะรับข้อเสนอนี้แหละครับแล้วก็ไปหาทางที่จะปรับปรับแก้ให้มันให้มันดำเนินการได้ดีขึ้นครับครับ
ดำเนินการ ครับ
ขออนุญาตย้อนนิดนึงครับทำไมเราถึงตั้งข้อสังเกตว่าเขาเก็บไม่ครบทุกจุดนะครับ
อาจจะช่วยตอบ
ครับคือจริงๆมันมันมาจากภาพข่าวที่เราเห็นเลยว่าการการเก็บตัวอย่างเนี่ย อย่างในชิ้นงานหนึ่งชิ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของกระจุกอยู่ไม่ได้กระจัดกระจายแล้วก็บริเวณที่ควรจะต้องเก็บอย่างบริเวณที่ใกล้ๆโคจอยหรือต่างๆเนี่ยที่มันมี question ว่ามันน่าจะมีปัญหาเนี่ยมันยังไม่ได้เก็บไปออกออกไปแต่ว่าเมื่อกี้ที่ได้สอบถามมาหลายๆประเด็นก็คือเขามีปัญหาว่าเก็บไปแล้วแล้วอาจจะติดเหล็กเสริมหรือเก็บไปแล้วแล้วตัวอย่างแตกเขาก็เลยไม่ไม่เก็บแต่ผมบอกว่าเคสอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องเก็บเพราะว่าการที่ ตัวอย่างมีสภาพที่มันเสียหายเนี่ยก็ต้องเอามาทำการทดสอบแบบอื่นไม่ใช่ว่าแม้ว่าจะกดเทปไม่ได้แล้วก็ไม่เก็บตรงนี้จริงๆแล้วมันจำเป็นต้องเก็บให้ครบถ้วนแล้วบางทีเราเห็นตัวอย่างที่มันแตกเนี่ยมันแตกข้างหน้าแต่ว่าเจาะเข้าไปลึกๆมันอาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับในลักษณะแบบนี้ต้องเก็บให้ครบถ้วนนะครับ
ครับคือ คือคือคือเอาเป็นว่าผมอยากจะให้มองว่ามันเป็น งานทางวิศวกรรมที่เอ่อมันเป็นงานวิชาชีพ ที่ที่มันจำเป็นต้องต้องมีความเห็นที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเพื่อให้กระบวนการในการที่จะพิสูจน์สาเหตุข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยมันมันปรากฏอย่างอย่างชัดเจนแล้วก็มันไม่มีข้อโต้แย้งถือว่าเป็นการช่วยกันในการทำงานทั้งทีมที่เก็บข้อมูลแล้วก็เอ่ออย่างทีมอย่างพวกผมก็ถือว่าเป็นคนที่มีองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมนะก็จะช่วยเหลือกันตรงนี้ครับครับ
ครับ
โอเคได้ครับดีครับดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ